สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ Foam for Law กับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเลือกซื้อประมวลกฎหมาย เพราะว่ามีน้องๆถามมาหลายครั้งเลยว่า เอ๊ะพี่ครับ เราจะเลือกซื้อประมวลกฎหมายอย่างไรดี มันมีเยอะเหลือเกิน มีทั้งเล่มใหญ่เล่มเล็กอะไรก็แล้วแต่มีหลายเจ้ามาก วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่า นักศึกษาปีหนึ่งจะต้องเลือกซื้อประมวลกฎหมายแบบไหน ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ประมวลกฎหมายนับได้ว่าเป็นอาวุธคู่กายของนักกฎหมายทุกคน คือถ้าเกิดเรานึกถึงนักรบอ่ะ เราก็ต้องนึกถึงดาบกับโล่ใช่ไหม เรานึกถึงใครเดีย เรานึกถึงวิศวะ เรานึกถึงเกียร์เขาใช่ไหม ถ้านึกถึงนักกฎหมายนึกถึงอะไรครับ เราต้องนึกถึงประมวล ประมวลคือสัญลักษณ์ของนักกฎหมายด้วยซ้ำ คือรู้ไหมว่าสมัยเรียนน่ะ พวกพี่จะพูดกันเลยว่าใครก็ตามที่ถือประมวลกฎหมาย สมมติเรานั่งรถเมล์ไปเรียนที่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราพกประมวลไป ใครที่ถือประมวลแม่งโคตรเท่เนี่ย นี่คือนักกฎหมายจริงๆ คือการที่แค่เราถือประมวลน่ะ ก็รู้สึกได้แล้วว่าเราฉลาดขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่จริงๆก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาพูดคุยกันว่าประมวลกฎหมายนั้นจะเลือกซื้อยังไง อันดับแรก ประมวลมีทั้งขนาดใหญ่ แล้วขนาดเล็ก เราต้องรู้วัตถุประสงค์ของประมวลแต่ละประเภทก่อน อย่างประมวลกฎหมายเล่มใหญ่ๆเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่นักศึกษานิติศาสตร์จำเป็นจะต้องมีอย่างมาก เพราะว่าเราเอาไว้จดได้ เพราะว่ามันจะต้องมีพื้นที่จดเนาะ มันมีให้ตัวบทก็คือบอกมาแล้วว่ามาตราคืออะไรบ้าง เนื้อหามาตรา เวลาที่เราเรียนไปแล้วเนี่ย เราจดเลคเชอร์ในห้องเรียนไปแล้วเนี่ย เมื่อเราจะจดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ใครไม่ได้ดูคลิปไปตามดูได้นะฮะว่าเวลาที่เราจดซ้ำอีกครั้งให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หนึ่งในสิ่งที่คนนิยมเขียนใส่ก็คือลงประมวล เพราะว่าเราจดเนื้อหาเพิ่มเติมที่อธิบายตัวบทอะไรเข้าไปตัวอย่างอะไรเข้าไป ข้างๆตัวบทแต่ละมาตราได้เลย โดยไม่ต้องจดตัวบทนั้นให้เหนื่อย เพราะมันอยู่ในประมวลอยู่แล้ว เราแค่จดเนื้อหาเพิ่มเติมจากมาตรานั้นๆเข้าไป เพียงเท่านี้เวลาเราที่เรามาทวนตัวบทเนี่ย เราก็ทวนได้ทั้งว่าตัวบทท่องทั้งตัวบทได้ แถมได้ทวนเนื้อหาที่เกี่ยวข้องที่จำเป็นในการเตรียมสอบด้วย มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่คนนิยมจดใส่มากๆ ในขณะที่ถ้าเป็นเล่มเล็ก เล่มมันเล็กมันไว้สำหรับพกพาเนาะ คุณจดอะไรไม่ได้หรอก เรา เรา บางคนมันเคยมีรุ่นพี่นะ คือใช้เล่มเล็กเว้ย แล้ว แล้วสุดท้ายก็ต้องจดที่ไม่พอทำไง แปะกระดาษแม็กเพิ่ม โอ้โห สุดท้ายเปิดทีคือวุ่นวายมาก คืออย่าหาทำนะ คือถ้าจะต้องจดเยอะขนาดนั้นนะ คือก็จดลงประมวลเล่มใหญ่แต่แรกนะฮะ ส่วนประมวลเล่มเล็กเนี่ย ถามว่ามันไว้ทำอะไรล่ะ มันก็เล่มเล็ก มันก็คือขนาดพกพา คำว่าขนาดพกพาก็สมชื่อมัน เอาไว้สำหรับพกไว้ท่องเฉยๆ ไม่ได้เอาไว้จดอะไรเข้าไป เพราะฉะนั้น มันอาจจะเป็น item เสริม เพื่อว่าเวลาคุณไปเที่ยวไปเม้าท์มอยอะไร คุณอยากจะพกแบบไม่ต้องคิดอะไรอะไปพกไปท่องตัวบททวนผ่านๆก็สามารถพกได้ แต่นั่นคือ item เสริม ยังไงสิ่งที่เราต้องมีและจำเป็นอย่างยิ่งคือขาดไม่ได้เนี่ย ก็คือประมวลเล่มใหญ่ ที่จะต้องมีพื้นที่จดโอเคไหมนั่นคือสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าเตือนไว้ก่อนว่าใครที่จดลงประมวลเนี่ย คุณจะมีความกลัวฝนขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือปกติถ้าเป็นประมวลปกติ เจอฝนกระดาษเปียกอะไร คุณก็ซื้อใหม่ใช่ไหมมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นประมวลที่เราจดเองเว้ยคือเราจะรู้สึกกลัวฝนอะกลัวฝนมากคือถ้าเกิดมันเปียกอะไอสิ่งที่กูจดมาทั้งชีวิต ตลอดเกือบจะทั้งตลอดชีวิตการเรียนปริญญาตรีของฉันมันอยู่ในนั้น มันคุณจะรักษาต้องรักษาประมวลยิ่งชีพคือคุณจะหวงมันมาก มันแทบจะเป็นอวัยวะที่สามสิบสามของเราแล้วอะเพราะว่าฉันลงน้ำพักน้ำแรงเหนื่อยกับเธอมามากมาย ฉันจะไม่มีวันให้เธอพังไปเด็ดขาด นี่ก็คือชะตาชีวิตสำหรับคนที่จดในประมวลจะต้องเจอ ก็ผ่านกันไปแล้วเนาะสำหรับลักษณะของประมวลเล่มเล็กและประมวลเล่มใหญ่ คือถ้าให้พี่เปรียบเทียบอะอยากให้เปรียบเทียบอย่างนี้ ประมวลทั้งสองเล่มนี้มันมีหน้าที่ที่ต่างกัน คุณนึกถึงมีดกับกรรไกรตัดเล็บอะคือถ้าคุณจะหั่นผักหั่นอะไรทำอาหารนะคุณก็ต้องใช้มีดอะคุณจะไปใช้กรรไกรตัดเล็บมันก็รันทดอยู่นะ ในขณะเดียวกันถามว่าคุณจะเอามีดมาตัดเล็บไหมก็ไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นประมวลเล่มใหญ่ก็เอาไว้เรียนเอาไว้จดอะไรก็ว่าไปเอาไว้ไฮไลท์อะไรได้สะดวกสะดวกส่วนเล่มเล็กก็เอาไว้ทบทวนเนื้อหาแล้วเวลาที่คุณไปไหน แล้วพกได้แบบไม่ต้องเครียดอะไรอ่ะคือต่อให้มันหายคุณก็ซื้อใหม่เพราะว่าคุณไม่ได้จดอะไรในนั้น ในขณะที่เล่มใหญ่คุณอาจจะเอาไว้อยู่บ้านเป็นคัมภีร์ลับที่บ้านตอนที่คุณอ่านทวน คือคุณอาจจะจดอะไรในห้องก็ไม่ต้องเอาประมวลเล่มใหญ่ไปก็ได้ อาจจะจดลงโน้ตกระดาษอะไรไปก่อน แล้วพอถึงบ้านเนี่ยพอจะมาทวนจะจดสิ่งที่คุณจดในคลาสอีกรอบหนึ่งให้เป็นระเบียบคุณค่อยมาจดลงประมวลช้าๆจะได้ไม่ต้องเอาประมวลเล่มใหญ่ออกไปไหนไปให้เสี่ยงกับฝนกับแดดกับอะไรที่จะทำให้มันพังทลายน้ำพักน้ำแรงคุณหายไปหมดสิ้นอย่างเงี้ยนี่ก็ประมาณนี้ก็คือประมวลกฎหมาย การเลือกใช้ประมวลกฎหมายให้เหมาะสมสำหรับเด็กนิติศาสตร์สำหรับพี่นะ คราวนี้ คราวนี้จะเห็นได้ว่าคลิปที่แล้วเนี่ยพี่ได้พูดคุยเกี่ยวกับการแยกองค์ประกอบแล้วก็การไฮไลท์ในตัวบทไปบ้างแล้ว ในการแยกองค์ประกอบของพี่ที่พี่บอกไปอ่ะมันก็เห็นได้นะว่าบางครั้งเวลาที่เราไปอยู่ตามตลาดเราจะเห็นมันมีประมวลกฎหมายที่เขาแยกองค์ประกอบมาให้แล้วเสร็จสรรพมีไหมมี แต่ส่วนตัวนะ พี่แนะนำให้แยกองค์ประกอบเองดีกว่าสนุกกว่าเยอะ คือเรามานั่งดูนะว่าเอ้ยอะไรคือชื่อมาตราของเราอะไรคือองค์ประกอบแรกองค์ประกอบที่สองอะไรคือ คือเราตั้งกฎเองอ่ะค่อนข้างง่ายกว่าเพราะว่ามันจริง ๆ แล้วตัวบทกฎหมายมันไม่ได้มี ความตายตัวขนาดนั้น บางทีถ้าเกิดว่าเราซื้อเจ้าที่เขาแยกองค์ประกอบมาให้แล้วอะแล้วถ้าเขาแยกองค์ประกอบไม่ถูกกับจริตเราล่ะ เราจำไม่ถนัดล่ะ บางทีการแยกเองอะเราเลือกแยกได้ว่าเออฉันขอแบ่งวรรคเท่านี้พอ โอเคไหมมันก็จะง่ายขึ้นต่อ เราทำให้เราจำง่ายขึ้นด้วย คือเราเหนื่อยลงทุนลงแรงในการคิดพิจารณาว่าเฮ้ยฉันจะแยกยังไงดี อันไหนควรเป็นองค์ประกอบที่สองได้แล้วอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ มันอาจจะเหนื่อยกว่าที่เขาแยกมาสำเร็จรูป แต่มันจะเป็นแบบของเราและเมื่อเราผ่านการลงมือ ผ่านน้ำพักน้ำแรงของเราแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วเราเนี่ยแหละจะจำมันได้ดีและจำได้นาน ซึ่งเป็นวิธีการเรียนที่ดีและเหมาะสมมาก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการแยกองค์ประกอบสำหรับใครที่ดูแล้วไปลองใช้กันดู พี่บอกเลย แยกเองอะแยกองค์ประกอบเองสนุกกว่าเยอะ นี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆ ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับการเลือกประมวล วันนี้พี่ก็ต้องลาไปก่อน พบไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ